บ่เปลี่ยน
เอาไข่ตั้งข้างมาให้เลย มามาลูกมาเดี๋ยวพ่อเอาพัดลมมาให้แล้ว
เอาใครจากห้าง
นี่ครับ
เอา
ครับสวัสดีครับมามานี่มันตรงนี้เร็ว อ่าครับ มื้อนี้กินโซ่ครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวพบสามสาไงครับมื้อนี้
วันนี้ใส่ชุดสุกะ
อืม กับกะปิครับพี่น้อง เนี่ยก็ เอามันย้อนแสงคือมาปีนไปทางไหนครับ นี่พี่น้องมื้อนี้กินโซ่ครับ ห้ามตักมาเด้อ เห็นไหมมันคว่ำ
มันจะคว่ำแล้วแต่ทางนี้สุดคว่ำอยู่ค่ะ
มันคว่ำลง
กินเอากินเอาไม่ต้องเดินไป ไม่ต้องตักไป
อืม
ไม่อยากกินไข่
อืม โอเคประมาณเออ อืม แบบพี่น้อง เมื่อไทยตอนไปซื้ออยู่ ร้านครับ ก็คนหลายร้านนี่ นะครับ ไข่จังหังเลยครับ
อร่อย
ไข่ อร่อยไหมลูก
เยอะๆจ้า
อืม กินโซ่ครับกินโซ่ไหม เดี๋ยวไปหาน้ำเห็ดครับ อืมอร่อยไหมลูก เอาน่องไก่ไหม เอาอีกไหม
เอาอุ๊ย
เนี่ยค่ะ
ไอ้ แจ็คไปเสียบไอ้ ซื้อให้เพิ่นซื้อสายไปแล้วเมื่อกี้นี่
สายชาร์จ
แต่ว่าหัวเสียบเสีย
เอาหัวเสียบเสียบแบบนี้ เอาหัวมันบ่ครับ
เอาหัวมันนำ นึกว่าสาย
เอาแต่หัวบ่ค่ะ
เอาแต่หัว
เมื่อเพิ่นซื้อสายไปแล้วมั้งนี่
ซื้อสายไปแล้วเนี่ย
อยู่ใส่เกียร์ใส่ได้ออก
แก้ให้ยังที่ไปแก้ให้ยังสายมันมีอยู่
เอาธรรมดานี่บ่ค่ะหัวบ่ต้องบ่ได้เอารุ่นสองเอ็มบ่ มันมีหัวมันสิมีหนึ่งแอมสามโอ้มีสองแอมกับสามแอม โอ้มีหนึ่งแอมสองแอมแล้วก็สามแอม
ราคา
ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบค่ะ เอายังเอาราคาเท่าไหร่
เอา ร้อยห้าสิบ
อืมถ้าร้อยห้าสิบจะเป็นหกร้อยใช่ไหม ว้ายจะบีบเหนื่อย
ซื้อสายไปแล้วค่ะ เช็คไปเช็คมาแบบ
มันสาดบ่เขา
อร่อย
อืม
ถ้าบ่เขาเอาเอามันมาเด้อค่ะเอามาบ่
อืม
แม่เสียบ
เอามาจะเอามาอยู่
อะไร
ถอดเสียบหัวอื่นของพระเจ้าผัดติด
ของเขา
พอของเจ้าของผัดไอ้บ่เข้า ตัวหนึงสองร้อยบ่
อันไหนคะ
ตัวหนึงสองร้อยบ่ตัว
มีร้อยห้าสิบสองร้อยสามสองร้อยห้าสิบมันจะลืมกันห้าสิบบาท โอเคเขาอยู่ค่ะ อืม เอาอันนี้เลยค่ะ
เห็นป่ะ
แล้ว อร่อย
อืมอร่อย หัวเปียกหมดเลยร้อนเหรอ
ค่ะ แม่บอกว่าหันไปให้หนูแต่หันไปหาพ่อ
อืม
อ๋อ เห็นไหมล่ะ
ของน้องโคตรแดงเลย
อ๋อ เหงาอ่ะ อากาศร้อนนะครับ ช่วงนั้น เข้าหน้าร้อนแล้ว
อุ๊ย
ช่วงนี้กำลัง เป็นนาหอยครับหอยเล็บมา
วันนี้มีโควิด
อืมอืมไปเล่นไปเล่นน้ำ
ไม่ได้ ต้องเล่นอยู่บ้าน
อืมไม่เป็นบ้าน โควิด เล่นไกลไม่ได้ น่องไก่อีกไหมลูก โอ้หมดแล้วของพ่อหมดแล้ว เมื่อวันนี้น่องไก่
เอากับแม่ก็ได้
มาให้
ถ้ากินอีกมากกับแม่ก็ได้
อยากเอาหมู
ฮะ
หมู
เอาหมูเหรอ
หมู
เนี่ยเอา
มันเกลีย
ของพ่อก็ได้อืมพ่อ ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ครับ ตีนไก่ งานไล่ในป่าเออ อืม อืมละลายปาก
อะไร เนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ย
เคี้ยวได้ไหมหมู อืม
จะให้หนูเยอะๆเลย
เออ แต่มานั่งกินในเดียว โดนพัดลมไหม
เพราะว่าต้องนั่งลงอ่ะ
อืม
เออ มีเรียก
เขียนเสร็จแล้ว ค่อยเรียนโกยกอไก่ โอเคไหม เดี๋ยว เรียนอยู่แท็บเล็ตก็ได้ โอเคไหม โหลดลงมา เรียนในแท็บเล็ตเลย โอเคไหม
มา
อีกสองเดือนหนูก็ไปโรงเรียนแล้ว
จะอยาก จ้ะ
ไปโรงเรียนโรงเรียนพี่แอร์เหรอ อืม อืมละมุน อืม
อร่อย
อืม ตามกินหน่อยลูก
ฮะ
อืมแซ่บครับ
หนูก็อร่อย
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
โรงแรมมากเลย
ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับให้นาย ออน ทัวร์ครับผม มื้อนี้มากินโซ่ครับมื้อนี้ ลองมากินโซ่เบิ่งกันสิครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิหาแนวเฮ็ด คลิปใหม่ครับ ตอนแรก
นะคะ นะคะพอ
อืมเดี๋ยวดูสิ
อร่อย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเด้อฝากนะครับ
ขอให้เป็นผู้
คลิปอะไรสาลาอยู่
ฮะใช้สายแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวฝาก กดติดตามไหมครับเดี๋ยว
ที่มา
หาเห็ดคลิปใหม่ๆครับผม ว่าอยากให้คลิปยังกะ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมอ่านผมจะตอบครับ น้ำนี่ไม่จะแกงผักหวานครับ ของปลาไม่ใช่ผักหวานครับ
อร่อย
เยี่ยก็ ไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดง
กับจักรจันทร์
ฮะไข่
กับจักรจันทร์
ยืดกระยันอะไรอะ
อืม
ต้องดม
พ่อ
แม่กินข้าวอิ่มแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวพอไหมครับผม
กินข้าวอิ่มแล้วก็ทำอะไรต่อ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ทำไม
อืมบ๊ายบาย